นั่งดีแล้วพี่น้อง มีโต๊ะให้นั่งพร้อม <laughs> จะมานั่งรอพ่อบ้าน พ่อบ้านเพิ่นพู้นอยู่ในวัดพู้นค่ะ เดี๋ยวมานั่งอยู่หม่องนี้ มีโต๊ะให้นั่งพร้อมพี่น้องจ๋า นี่ อย่ามานั่งอยู่นี่ เพิ่นเฮ็ดโต๊ะไว้ให้นั่งดีดี มีหม่องตั้งกล้องพร้อม เอามดแดง อากาศดีจ้า พากันย่างมาเด้อค่ะ พามาเป็นหมู่อันพ่อบ้านเพิ่น เพิ่นพาเพิ่นมางานทำบุญ แต่ว่ายายอมานั่งรออยู่นี่ค่ะ หม่องพุ้นเฮ็ดคลิปบ่ได้ <laughs> มื้อนี้อากาศดี อากาศเย็นพร้อม นั่งต้นไม้ ใต้ต้นไม้ ต้นขามเทศ โอ้ย ร่มรื่นเย็นสบายจริงๆ ต้นนี้พี่น้องให้เบิ่ง ต้นขามเทศ พาพี่น้องมานอกสถานที่มั่งเนาะ นี่ค่ะ อากาศดี ต้นมงต้นไม้ก็เขียวงามเนาะค่ะ หน้าฝน แล้วถนนเด้อพี่น้องเด้อ ถนนค่ะ ส่งงานเด้อพี่น้องจ้า เรื่องทำคลิปแล้วก็คลิปเก็บแบบนี้แหละพี่น้องจ้า คลิปก็ธรรมดาธรรมดาเนาะค่ะ ธรรมชาติพร้อม บางทีก็เฮามีเวลาเฮาก็อยู่ในบ้าน ถ้าเฮาอยู่ในบ้านก็เฮ็ดกับข้าวกับน้ำ การอยู่การกินเนาะค่ะ บางทีการทำคลิปแต่ละคนก็จะบ่คือกัน ก็ความสามารถเฮามีส่ำนี้ก็เฮ็ดส่ำนี้แหละพี่น้อง ก็พอได้งานส่งเพิ่นเนาะ วันหยุดวันหยังก็พอมีเวลาออกมาข้างนอกแหน่ เฮาก็มาถ่ายคลิปข้างนอกเก็บไว้เนาะค่ะ ถ่ายไปโลดหลายๆ คลิปก็ถ่ายได้พี่น้อง เพื่อที่ว่าจะได้เก็บไว้ส่งงานเนาะค่ะ นี่แหละ เฮามาทางนอกเสีย เฮาก็มาเก็บถ่ายภาพแหน่ ภาพบรรยากาศแหน่ คุยไปนำแหน่ จั่งซี้ล่ะค่ะ การเฮ็ดคลิปก็ได้ เพราะว่าแต่ละคนความสามารถบ่คือกันเนาะ <laughs> แต่เฮาก็มีความสุขเนาะพี่น้อง <laughs> เฮาได้มีเพื่อนหลาย เฮาก็มีความสุขในการมาเป็นครีเอเตอร์ นี่แหละก็มีเวลาเฮาก็ออกมาทางนอก มาถ่ายคลิปทางนอกบ้าง เมื่อกี้มันถ่ายบ่ได้หม่องหั่นน่ะ อันหมามันเห่า <laughs> ยายโยเลยเรียกมานั่งบนต้นไม้นี่ค่ะ ก็เลยวันหยุดเพิ่นหยังก็เฮ็ดหน้าที่ของเฮาไปเนาะค่ะ ทำงานของเฮาไป มีความสุข มีหมู่มีพวกหลาย เอา คลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้นะจ้า ขอบคุณทุกการรับชม ขอบคุณผู้สนับสนุน ขอบคุณทุกๆกำลังใจนะคะ โชคดีทุกคนทุกคนค่ะ